สวัสดีค่ะ FC แฟนช่อง คุณพ่อคุณแม่ พี่น้องสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยเนาะค่ะลาวด่วนๆเลยวันนี้ ของอาจารย์ทวีเนาะค่ะตามลาวอาจารย์ทวี เป็นลาวด่วนๆเนาะค่ะ งวดที่แล้วเนาะค่ะของอาจารย์ทวี เลขวิ่งเข่าอยู่เนาะค่ะ เลขวิ่งของอาจารย์ทวีเข้าที่6ตรงๆเนาะค่ะ5673แล้วเลขออก วันที่แล้วเลขลาวออก625 673ข้างล่างออก56ปรากฏว่า6มาทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ6อยู่หลักร้อยของบนและก็อยู่หลักหน่วยของล่างเนาะจ้ะ อาจารย์ทวีจับให้67โอ้มันมานี่เนาะจ้ะ67มันมา7เพิ่นก็มาอยู่ แต่ว่า67ตรงนี้บ่ได้ตังค์เลยค่ะเพราะว่าขันบ่วิ่งบ่รูดเอาเนาะ นี่จ้ะ69 62 65บ่มีเนาะจ้ะ76 227พัน627กันเป็น3เนาะ637นี่เข่าโต๊ดเนาะค่ะเกือบแตก3ตัว ของอาจารย์ทวีเนาะ แต่ว่างวดก่อนนั่นเพิ่นเข่าบนล่างอยู่ดิ งวดก่อนนะว่าเป็นงวดที่แล้ว มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะแนวทางก็ได้ เดี๋ยวจะไปต่อเนาะเดี๋ยวก่อนเด้อค่ะเบิ่งก่อนเนาะ อาจารย์มาส่งมาให้แล้วล่ะจากตั้งแต่มือว่านมือเลขออกแล้วล่ะเนาะ ขอดูก่อนเนาะ เพื่อนบ้านมาแล้ว จ้ะ งวดของวันที่2 กรกฎาคม 2568เนาะ ไปต่อตามต่อ ชื่นชอบอาจารย์ท่านไหนก็ตามท่านนั้นเนาะค่ะ ไปเลยเนาะค่ะ เป็นงวดที่18จันทวี จันตคามเนาะเอาสั้นๆแล้วกัน ลาวพัฒนา วันนี้ตรงกับวันพุธเนาะจ้ะ ชอบอาจารย์ท่านไหนก็ตามอาจารย์ท่านนั้นเนาะค่ะเอาไปดูเนาะค่ะเป็นแนวทางเนาะ ไปดูเป็นแนวทางก่อนเด้อ FC เด้อ ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เป็นสื่อกลางเท่านั้นเนาะค่ะไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยเนี่ยเนาะค่ะ ใครกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มือแรกนี่ให้ข้ามโค้งไปลาวก็ขอให้ ไปได้ราบรื่นเนาะค่ะข้ามไปได้เฮงปังมันแตก3ตัวเลยเนาะจ้ะเนาะ ไปเร็วหลายแอดสิบ่ได้ครบ10นาที8นาทีแล้วค่ะ ตามกฎของ YouTube เนาะจ้ะ อย่างหน่อยก็ให้ได้จัก8นาทีเนาะค่ะ9นาที10นาทีแต่ละคลิป เป็นทางกฎของทางช่อง YouTube เพิ่น อ่ะวิ่งลูด9เนาะจ้ะมาตัววิ่งลูด 9รัฐบาลไทย จันทวีมีเพิ่นมีทั้งไทยทั้งลาวเนาะจ้ะมีลาวด้วยเนาะ สิขอให้เฮ็ดหน้าน้อยให้คือสิหลายอย่างคือสิบ่ว่างเฮ็ดเนาะค่ะเพราะว่าอาจารย์ทำงานส่วนตัวด้วย เฮ็ดงานประจำเนาะจ้ะทำงานประจำ2ตัวมีนะคะ94 98 92 48 42อันนี้น่าจะเป็นตัวรองเนาะตัวกันมันแหลกหลัก4เนาะ948นะคะ3ตัวมี9มี4มี8แล้วก็มี482เนาะมี4มี8มี2และมี จ้ะ แต่ว่าแนวทางของอาจารย์ทวีเนี่ย เพิ่นจะบ่เน้นให้เนาะจ้ะ จะไม่เน้นให้ถามว่าคือเลขของเลขหลักของเพิ่นเนี่ยเบิ่งสังเกตดูเนาะ9เพิ่นจะจับ9หลัก10เนาะ9มาหลัก10 94 98 92เลขรองนี่แอดคิดว่าน่าจะเป็น4เนาะ48 42แล้วก็82 3ตัว ระวังแตก3ตัวนะจ๊ะเคยแตกมาแล้ว3ตัวนี่ เพิ่นบ่ได้เน้นให้มี948 482 942เนาะ วิ่งรูด9อ่ะวิ่งรูด9มี98โอ้ไม่ใช่94 98 92 48 42 82 942 8เอ้ย482 942เลขอาจารย์ทวีเพิ่นบ่ได้เน้นให้เนาะจ้ะ แต่ว่างวดที่แล้วเนาะเลขวิ่งเข่าที่เลขวิ่งเนาะจ้ะงวดที่แล้วอันนี้ ดูใส่กันเนาะ เก่าใหม่ ของเก่าของใหม่เบิ่งใส่กันเนาะจ้ะจะได้รู้ว่าของอาจารย์ เพิ่นมาแบบใดลักษณะยังไงเนาะ สิได้ตามถูกมันบ่จ้ะ ตรงบ่อ่ะ บางทีหน้ากระดาษแอดก็ว่างบ่ค่อยตรงปานใด ติดเสา เห็นตัวเลขเนาะจ้ะ ชัดเจนบ่ อ่ะตัวใหญ่ๆ นี่ค่ะเห็นอยู่ดอก ชัดเจนเนาะค่ะ เก่าก็ให้เบิ่งน้ำแน่ใหม่ก็ให้เบิ่งน้ำแน่เพิ่นว่า เพิ่นสิได้เทียบเบิ่งเนาะค่ะสำหรับ สำนักอาจารย์เซียนตัวจริงเนาะ เอาไปพิจารณาดู ชื่นชอบจันท่านไหนก็ตามจันท่านนั้นเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด ถ้าถูกใจก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์ในเด้อค่ะเป็นกำลังใจให้ทางช่องโจพารวยน้ำแน่เนาะค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามให้เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนสีดำทั้งหมดนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่องทางรายการ เวลามีแนวทางมากก็จะได้เด้งขึ้นเลยเนาะค่ะเวลาแอดโหลดคลิปแล้ว ส่งไป ก็จะได้เด้งขึ้นเลยก็จะได้เห็นจะได้ไม่พลาดโอ้ยมาตอนไหนคือบ่เห็น เลขเข้าแล้วคือบ่เห็นจังสี่จังสั่นจังสั่นจังสี่เนาะค่ะเอา จะได้ไม่มี คำว่าจังสี่จังสั่นอีก การกดติดตามไว้เนาะจ้ะเนาะ ก็ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะกดไลค์กดแชร์ให้ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ ผู้ใดเข้ามารับชมมื้อนี้ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆปังๆรวยๆเนาะค่ะทุกๆคนทุกๆท่านเด้อคำคงไปเล่ามื้อแรกเนาะ เฮงปังดังรวยทุกคนทุกๆท่านเนาะ ก็ใครสนใจเข้าไลน์กลุ่มกับแอดเนาะค่ะ มีเวลาเหลืออีก2 นาที ฝากไปด้วยเนาะใครสนใจเข้าไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มฟรีเนาะค่ะไลน์กลุ่มฟรีใครสนใจเนาะ นี่ค่ะ สแกน QR code มาเลยต้องการได้เลย คือเบอร์ละภาพ นี่จ้ะ ใครอยากเข้าไลน์กลุ่มฟรีเนาะค่ะมีลาวมีฮานอย มีไทยเนาะค่ะมี3อย่าง ก็สแกน QR code เพิ่มเพื่อนเข้ามาทางไลน์ได้เลยเนาะค่ะ QR code ไลน์เด้อนี่เด้อ ไม่ใช่ QR code เงินสดดิ QR code ไลน์เนาะค่ะสแกนเพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่าน กลุ่มฟรีแล้วค่ะเข้ากลุ่มฟรีสนใจก็ มาได้เลยเนาะค่ะยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเลยเนาะค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆปังๆรวยๆเนาะค่ะ พูดดีคิดดีทำดีก็ขอให้ยิ่งรวยขึ้นรวยขึ้นเด้อค่ะทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ